เอ๊
ไอ้บ่นอนจะเจียตัด
แม่เปลี่ยนแพมเพิร์สอีกกันเนาะ อีแม่เปลี่ยนเพิร์สอีกกันเนาะลูกเนาะ โอ้ยหันกล่องไปทางอื่นกันเด้อไหม เปลี่ยนเพิร์สกันเด้อ เปลี่ยนเพิร์สเอ้ย สินอนเนี่ยทั้งสองคนตื่นแต่เด็กเด้ ตื่นแต่หกโมงปุ่นนี่นอนตื่นขึ้นอีพ่อมาพอดีแล้ว อีพ่อกับนาอาดมาพอดีเนาะกับลุงวิทย์เนาะ อืม ฉันชะนีซ้ำสวง นอนแล้ว เบิ้งขอชิกล้องหลักลูกข่อยให้เบิ้งมัน เจ้าสะเบิ้งนะ อ่ะ เอ้ยเอ้ย อืมเอ เอ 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 มือไกวเปล ในนี้ที่เหเพลงกล่อม ขวัญเอ้ยขวัญมา ร้องไห้งอแง ที่บ้านที่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่เลยสบาย จีเอาเดือนตากใต้ จีเอาลมชายคา แม่ธรณีพระแม่คงคา โอบกอดวิญญาณเจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย โอ้ย ทะเบียนนี่ยัง
แม่เคยมาติ
เวลาเขาต้องเอาเขาไปนอนในหุ่นด้วย มาเราได้ไหม มัดขยายดิ
มัด
มาส่งยาบอก
มัด
โอ้แม่มากับเร็ว
กับผู้ใด เอาไปนอนก่อนเด้อ
เออ